ในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะยังพบมีการแพร่กระจายเชื้อและมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเราก็จะพบว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นบุคคลด่านหน้านะคะที่จะต้องทำการปฏิบัติหน้าที่และในวันนี้นะคะภาคหน่วยงานภาคเอกชนหลายหน่วยงานที่มีความห่วงใยถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็ได้ส่งมอบพลังส่งต่อไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพื่อแสดงออกถึงการเสียสละของพวกท่านค่ะ วันนี้ณห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครภาคเอกชนหลายหน่วยงานเข้าร่วมมอบเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยโควิด -19 โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับมอบในวันนี้คุณวิชัยเบญจรงคกุลรองประธานกรรมการมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดพร้อมด้วยคุณจุฑามาศเบญจรงคกุลกรรมการมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มอบเงินจำนวน1 ล้านบาทให้กับสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครในวันนี้เพื่อสนับสนุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยคุณจุฑามาศเบญจรงคกุล กรรมการมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดเปิดเผยว่าในวันนี้ทางมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครในการช่วยเหลือเพื่อต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 โดยทางมูลนิธิได้สนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้ทางมูลนิธิก็พร้อมที่จะยินดีให้การช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง นอกจากนี้ในตลอด 22 ปีที่ผ่านมามูลนิธิได้ปฏิบัติงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดและในอนาคตทางมูลนิธิมีแผนที่จะร่วมมือกับทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการช่วยเหลือสังคมชุมชนให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน
วันนี้เนี่ยเราได้มาช่วยร่วมกับ
ขออนุญาตเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะคะ
ทาง
แล้วทางริมได้
กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะร่วมในเรื่องของการที่ช่วยเหลือในการแพร่ระบาดของโควิด
ตีโค้งได้นะคะ โค้งครึ่ง นิดเดียวค่ะได้ค่ะ
โดยการที่เราก็ร่วมสนับสนุนในเรื่องเครื่องมือแพทย์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์
ยกที่ตีครึ่งค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าณขณะนี้เนี่ยเราเจอสถานการณ์ในวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระ หรือมีส่วนที่จะช่วยสนับสนุนมูลนิธิ ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดเนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ส่วนในแผนงานเนี่ยของมูลนิธิเราเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการในการช่วยเหลือสังคมมาตลอดระยะเวลา
เรียบร้อยไหมคะสื่อมวลชนนะคะ
22 ปีนะคะ แล้วก็เราเองเราก็
ครับวันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็
มีแผนที่จะช่วยเหลือในขณะนี้
ได้
ไม่ว่าจะเป็น
รับความ
โรงพยาบาล
อนุเคราะห์จากคุณชื่นชอบคงอุดมผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
จุฬาภรณ์นะคะซึ่งเรากำลังจะมีแผนในการที่จะร่วมมือ ในการช่วยเหลือ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณพ่อเลยครับ
กับชุมชนแล้วก็ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนสังคมของเราต่อไป
ท่านชัชวาลคงอุดม แล้วก็ที่มาร่วมวันนี้ก็มีคุณธานินทร์แสง
ค่ะ
ซึ่งนอกจากมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือแล้ว ยังพบมีภาคเอกชนอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมกันช่วยเหลือ มอบชุดป้องกัน หน้ากากอนามัย น้ำดื่ม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ให้กับสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้รับมอบในครั้งนี้เปิดเผยว่าทางกรุงเทพมหานครขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแสดงน้ำใจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยทางกรุงเทพมหานครมีความยินดี หากภาคประชาชน ภาคเอกชนหรือหน่วยงานใดต้องการให้ความช่วยเหลือ ส่วนสิ่งของที่มีความจำเป็นหรือประชาชนที่มีความต้องการมากสุดในขณะนี้ คือถุงยังชีพที่ภายในประกอบไปด้วยข้าวสาร 5 กิโลกรัม มาม่า 1 กล่อง 30 ซอง ปลากระป๋องหรือเครื่องอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิต เพื่อส่งมอบให้กับผู้ติดเชื้อที่รักษาหายแล้วนำกลับไปใช้ดำรงชีวิตในขณะกักตัวเองที่บ้าน ทางนี้สำหรับหน่วยงานหรือภาคเอกชนใดที่มีความประสงค์จะให้การช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่กรุงเทพมหานคร